สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ 12 มกราคม พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองค่ะเช้าวันนี้จบเป็นแท่งเขียวค่ะทุกคนนะคะ เมื่อวานกราฟทองนะไปเจอข่าว CPI ค่ะของ Bro Exness นะคะวิ่งขึ้นไปแต่ที่ราคา 2,048 ค่ะ แล้วก็ราคาลงมาถึงราคา 2,013 นะทุกคนต้องบอกว่า CPI นี่สุดจริงนะคะ สุดตั้งแต่ต้นปีเลยนะลูกนะคะ CPI ของนะคะเดือนนี้นะคะเกิดขึ้นแล้วแล้วก็บอกว่าโอ้โหแบบน่ารักมากและที่สำคัญตรงแผนการเทรดและตรงระบบการเทรดของพวกเรามากๆเลยค่ะสำหรับ VIP ที่เรียนระบบการเทรดแล้วก็ไม่ว่าลูกศิษย์เก่าลูกศิษย์ใหม่นะคะที่มาเรียนตั้งแต่เมื่อรุ่นนะคะ6 ปีที่แล้ว 7 ปีที่แล้วคือนะวิธีการที่โค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์ค่ะได้มอบวิชาให้กับคุณทุกคนนะตอนนี้สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับลูกศิษย์ทั่วโลกก็ยินดีกับทุกๆคนนะคะที่มาเรียนที่นี่แล้วก็ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย เปิดไปที่ไหนก็ลูกศิษย์โชว์พอร์ตฟ้ากันลุ่มล่ำเลยยินดีกับทุกคนมากเลยค่ะ ไม่ว่าใครที่ไหนก็สามารถเรียนระบบเทรดนี้ได้และที่สำคัญค่ะ เมื่อทุกคนรู้ระบบการเทรดนี้นะคะ สามารถเอาไปทำกำไรได้ตลอดชีวิตนะคะ ทุกคนยินดีกับทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นในทุกๆวันและจากนี้ตลอดไปผลลัพธ์ใหญ่ยิ่งกว่าเดิมจ้ะเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของการวิเคราะห์กราฟทองกันค่ะทุกคนเมื่อวานก็สวยงามนะคะ หลายท่านก็คว้ากำไรนะ2ล้าน3ล้านนะหลักล้านเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพวกเราแล้วค่ะทุกคนไปต่อกันยาวๆเลยสำหรับกราฟทองนะคะ วันนี้จบด้วยแท่งเขียวค่ะเดี๋ยวเราย้อนดูนิดนึงค่ะเนื่องจาก time frame week นะคะ จบเป็นแท่งแดง PA sell ค่ะ และวันนี้ค่อนข้างจะสวนกับ week นะคะ แต่ว่ายังไงนะคะ เนื่องจากถ้ากราฟทองนะยังเลือกเทรนขึ้นนะคะ กราฟทองก็จะมีการดันราคากลับไปสู่กับนะคะ 2,048 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปดูที่ time frame H4 ค่ะ time frame H4 ก็สวยงามนะคะ เป็นการพันกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ถือว่านะคะวิ่งขึ้นลงอยู่โซนนี้ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะเลือกทางนะคะ และแผนการเทรดวันนี้ก็แพมจะเลือกฝั่ง buy จ้ะวันนี้ก็แพมจะเลือกเทรนนะคะ วันนี้ก็แพมจะเลือกเทรนดังนั้น สิ่งที่เราต้องรอค่ะ รอให้กราฟบอกว่าฉันจะขึ้น ฉันจะขึ้น เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป buy นะจ๊ะทุกคนนะคะ ในส่วนของ time frame H1 ค่ะนะคะ โอ้โห แบบสวยจริงอะทุกคนนะคะ อย่างที่ก็แพมบอกไว้ว่ากราฟนะคะ มันสิลง มันสิลง สุดท้ายมันก็ลงค่ะ และในไลฟ์สดเมื่อคืนนะคะ ก่อนที่ก็แพมจะปิดไลฟ์ค่ะก็แพม confirm กับเทรดเดอร์ที่ชมไลฟ์สดนะคะ เกือบพันกว่าคนค่ะ บอกว่าถ้ากราฟนะคะ5ทุ่มนะคะ จบแบบนี้เดี๋ยวเราจะเข้า sell กัน และแล้วก็เป็นไปตามนั้นกราฟดิ่งลงมา 1,400 จุดแบบนี้สวยๆสิคะทุกคน รวยเบอร์วางรวยทั่วโลกกันเลยทีเดียวสำหรับลูกศิษย์นะคะ ที่จบไลฟ์แล้วก็ในช่วงก่อนหน้าที่จะนะคะข่าวCPI ก็แบบกดลงมาฟ้าสวยๆกันเลยทีเดียว โอ้ยรวยทุกจุดรวยทุกซอกจริงๆนะคะทุกคน ยินดีกับทุกคนยินดีกับทุกกำไรค่ะ มาดูว่าวันนี้นะคะ แผนวันนี้ก็คือโอ้โหดีใจตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้านี้เลยนะคะยินดีกับทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้น แล้วก็รู้ว่าผลลัพธ์ของนะคะเทรดเดอร์นะคะชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกค่ะกำลังนะคะเติบโตขึ้นในเวลของตัวเองนะคะกับการตัดสินใจต่างๆ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ออเดอร์แต่สิ่งที่คุณได้รู้คือเรียนรู้ระบบการเทรดแล้วมันใช่มันใช่ยังไงมันก็ใช่ และวิธีการนี้คุณรู้ได้เลยว่าคุณสามารถทำเงินในตลาดนี้ได้ตลอดไปแน่นอนนะคะ ทุกคน โอเคค่ะนะสำหรับนะคะแผนการเทรดวันนี้ก็แพมจะเลือกเทรดหน้า buy นะคะแผนการเทรดวันนี้ก็แพมจะเลือกเทรดหน้า buy ค่ะเดี๋ยวต้องรอให้กราฟบอกว่าจะขึ้นเมื่อไหร่นะคะทุกคนโอกาสที่กราฟวันนี้นะคะจะขึ้นไปที่ราคา 2,048 นั้นมีนะคะถ้ากราฟขึ้นไป 2,048 ได้ก็แสดงว่ากราฟเลือกฝั่งเทรนนะคะก็จะมีโอกาสไปต่อนะคะด้านบนนั่นเองนะคะเพราะว่าถ้ากราฟเลือกเทรนก็คือหมายความว่าถ้ากราฟวิ่งขึ้นมาที่โซนนี้หมายความว่าวิ่งขึ้นมาที่โซนนี้นะคะแล้วอาจจะมีการย่อเล็กน้อยแล้วก็เพื่อที่จะนะคะเลือกต่อขึ้นตามเทรนแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะแผนการเทรดวันนี้เลือกเทรดหน้า buy ค่ะมีแนวรับอยู่2จุดนะคะราคา 26ถึง24 แล้วก็ 19ถึง15 แล้วก็ถ้ากราฟทองวิ่งไปที่ 50 และ 48 อาจจะมีการย่อเล็กน้อยแล้วเพื่อโยกขึ้นต่อแบบนี้นะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันศุกร์ที่ 12 มกราคม พ.ศ. 2567 ค่ะนะคะก็นะคะใกล้จะมาถึงแล้วสำหรับวันเด็กนะคะ ซึ่งปีนี้โค้ชแพมก็นะคะแล้วก็ทีมงานค่ะจัดทำหนังสือคู่มือสำหรับเทรดเดอร์น้อยร้อยล้านค่ะหลายท่านก็อาจจะเห็นในคลิปวิดีโอที่น้องพิงน้องการและน้องชิชาได้เรียนรู้แล้วเด็กๆสนุกมากเลยสำหรับผู้ปกครองหรือว่าเทรดเดอร์ท่านใดนะคะสนใจหนังสือเทรดเดอร์น้อยร้อยล้านนะคะโค้ชแพมไม่มีขายค่ะแต่ว่าจะให้ฟรีสำหรับเทรดเดอร์นะคะที่สั่งซื้อไม่ว่าจะเป็นหนังสือแก้วน้ำมูลค่า500 บาทหรือว่านะคะน้ำปลาร้าเทรดเดอร์หรือว่านะคะหนังสือทุกๆเล่มค่ะซื้อหนังสือ1เล่มแถมหนังสือนะเทรดเดอร์น้อยร้อยล้าน1เล่มซื้อ3เล่มแถม3เล่มไปเลยค่ะซื้อ4เล่มแถม4เล่มซื้อนะคะแก้วน้ำนะคะเศรษฐีทองคำ1แก้วแถมสมุด1เล่มนะคะตั้งแต่มูลค่า500 บาทขึ้นไปนะคะซื้อ1อย่างแถมอีก1เล่มไปเลยนะคะซื้อ5เล่มก็แถม5เล่มนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะปลาร้าเทรดเดอร์นะคะถ้าสั่งซื้อตั้งแต่500 บาทขึ้นไปได้หนังสือ1เล่มนะคะใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ ID Line nasikan99และสำหรับใครที่อยากมีความรู้นะคะในเรื่องของคอร์สเรียนก็จะมีเรียนเจอตัวไวๆนี้นะคะห้ามพลาดนะทุกคนยิ่งคุณเลื่อนเวลาออกไปก็คุณเหมือนปฏิเสธที่จะเรียนรู้วิชาในการลงทุนในการหาเงินค่ะเพราะเศรษฐีทุกคนเขาเรียนรู้วิชาการหาเงินและวิชาการลงทุนที่จะทำให้เงินเติบโตนะคะถ้าคุณต้องการเป้าหมายวัตถุประสงค์ของคุณอยากเป็นเศรษฐีเท่านั้นดังนั้นสำคัญคือคุณต้องเรียนรู้วิชาหาเงินและลูกศิษย์โค้ชแพมค่ะเข้ามาเรียนทุกคนนะทุกคนเรียนรู้และกำลังประสบความสำเร็จในเลเวลของตัวเองเพราะการเป็นเทรดเดอร์มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจดังนั้นไม่ว่าคุณจะกำไรมากกำไรน้อยขอให้คุณเรียนรู้ได้เลยค่ะคุณกำลังได้กำไรในเรื่องของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับแท่งเทียนแสนล้านนะคะทุกคนทำให้คุณประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นนะคะก็ขออวยพรทุกคนค่ะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเทรดสำหรับใครที่สนใจเรียนเร็วๆนี้นะคะเรียนเจอตัววันที่ 17 18 19นะคะกุมภาพันธ์นะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะทุกคนเป็นคอร์ส private แบบเรียนเจอตัวซึ่งคอร์สนี้ค่ะลูกศิษย์ก็หลั่งไหลลงทะเบียนเข้ามาประมาณ20กว่าท่านแล้วสำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนเพิ่มนะคะก็สามารถทักได้ที่ ID Line nasikan999นะคะลงทะเบียนปุ๊บได้ห้องเรียน Facebook ปิดกลุ่ม LINE นะคะแล้วได้ห้องเรียนพื้นฐานฟรีด้วยมูลค่า 29,000 บาทนั่นเองคุณได้ฟรีกับคอร์ส private ในราคา 99,000สำหรับใครที่ใช้โบรกเอ็กเน็ตได้ส่วนลด 10%เช่นเดิมนะคะ ขอบพระคุณค่ะทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ย้ำก่อนนะ ใครที่ใช้โบรกเอ็กเน็ตต่อ IB โค้ชแพมนะคะได้ส่วนลด 10%ค่ะสำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดนะคะก็แชทได้ที่ ID Line nasikan999ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจของทุกท่านวันนี้เป็นวันที่ฟ้าสดใสนะคะโค้ชแพมอยากเห็นพอร์ตของคุณเป็นสีฟ้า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 นะคะสำหรับ VIP จะทำเป็นเล่นได้ไงคะรอตรงระบบการเทรดแล้วค่อยเข้าทำกำไรค่ะรอจะชัดแล้วจัดงามๆนะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ